สบายดีสบายดีพี่น้องต่างประเทศหละภายในประเทศเนาะภายในประเทศเราฮะล่หาหาละกะพี่น้องทางต่างประเทศว่าจะเป็นประเทศไทยฝรั่งอังกฤษอเมริกาเยอรมันสบายดีเดอ้อทุกคนต่างประเทศก็เริ่มแต่ไทยได้ไปเนาะทั่วโลกนั่นแหละขอบมุกขอบใจหลายๆเดอ้อทางภูเขาเบิ่งใหม่และเขาเบิ่งเก่าที่ว่ามาให้กำลังใจสาวหึงเนาะ แล้วก็มื้อนี้หฮอก็บโมียังแจ่วกัะปิใส่ถั่วใหญ่เนะ้อแล้วก็ต้มน้ำใหม่มานั่งกินแล้วก็มาลมกันลิ้มมาลมกันเรื่องไปอันไปตลาดมีอ้ายู้หนึ่งอันนี้ก็คขี่ไปแล้วบัดรเพิ่นกัเอี่ยวเอี่ยวปั๊บรลดโอ้ยหัวใจเกือบวายิ่นอยากเอียเอ่ยวหลด,หน,น,ลดหนะ เพิ่นยากเอี่ยวเขาตลาดคิดว่าเพิ่นสิไปสื่อวะ่ะไปผัดเลงมาเลงมาเอี่ยวปับ๊บโอ้โหัวใจเกิบวายผัดไปหอดตลาดอีกหมูไปท่วงอ้าโทวะ่ะหมูสมัยเฮียน่วงกันคือตุ้ยู่แท้วะ่ะเบิดเลยมาเลยทุกคนน้ำม่ไหลนิดหน่อย ดีแสบมันกินแล้วก็มาลงกันหลิดมงยังไรเนาะมันเป็นขวบักท่านโบเห็นกะขอโทษขออภัยเนาะยันพี่น้องทุกคนอยากนำ แต่กเาแซ่บนะอาหารนี่อาหารแนวหมัดเลยเขาจะทำหมอคืออยู่รู้อยู่ล้าแถวสซนดีอันนี้มันโมเมนต์อยู่รูอยู่ร้าเด้อทุกคนมันเป็นมันเป็นเพื่อนของพี่น้องสาววึงเองเราก็าได้มาอาศัยคนอยู่ ทำมาเป็นเรียกเอามาเห็นทุระอีกประมาณอื่นกับกับบ้านละส่วนร้านเพิ่นับบมกินน้ำพี่น้องของหมูอีกนหนึ่งเด้ออันนี้คะพี่น้องบึงผบุมีคนเงินลังงาปนี้ งามกว่านี่มาสันเดีอวายอกว่ายอกกดิไม่คงว่าไปเสียยังบลืรมอยู่เขาจะท่วงตุยครับพี่น้องเอ๋ยไปเจออ้ย่าหลดสีขาวตลาดนันตกใจว่าบลดัดอันไปเจอหมูอยู่ตลาดไปท่วงบตุยป้าทถอว่ะสมัยเย็นคือบตุยปานนี่อื ตุ้ยแท้ตุ้ยว่าว่าฉันเด้ตายแล้วทานี่นะตุ้ยกับตุ้ยงามแล้วก็นเนาะรอยอกซืดอเดอร์ี้ือดังแหม่มรุ้ดตลอดเวนตานเยา้าแต่รุ้ดสวยเวลาเนาะหาใจได้อยู่สมกัเอิญเซ้าบรนณาอะไรเนาะ แซ่บได้พอแม่พี่นองมาเดอ้อมากินน้ำหมึ่เดอ้อมาสุขุมสุคนแกะบไดรเจลกบปิเผดเผดโอ้ชิงอยางจังไดยเนาะน่ามัน สูบม,ม,ม,มือเนียวเสร็จเนาะนปะเมเอ่พี่นนองสาวอื่นก็นจะมากินต้มน้ำไม้จอกป,ปิดงเพื่อนแพยกระบอกอยากเข่ากล้องนำ้ำก็เลยใส้เดียวตลอด เจ้าว่าวเบาเก่งว่ะสันเดียวสุดท้ไปใส่มาใส่กับห้องซ้ายเดียวตลอดซสอนซสอนมอเตอร์หมดสอนมอเตอร์ไซค์นลำเขาอะนะกระโดยกันกระโดยให้เขาซสอนปัญหาเขามากระโดดมีโดดง่ายกันยังว่าพอหวานเนาะ อันนี้ไปตลาดกับไปผู้เดียวผัดเป็นคนหมกักขี่รถว้ในหน่อยนึงรู้เคยเลยเด็กกะมาว่ายบนแดดพกสิบเจ็ดสิบเนี่ยว่าพื้นแต่เข้า แม่ยังฮะนะแต่พื้นบ้านได้เสียฮนะนะ,ะอยากขับไวไ้รลายอีลอยเจ้าอยากขับวไ้รลายแม่ตกใจแม่ตกใจบิดว่าพื้นอันพี่น้องเมือ่ออันใส่บาทนั่อยู่บ้านฮะนะเราจนอยากตกรหลดดีคุ้มบ่ได้เอี่ยววะาคาัน ย้อนสาเหตุนี้แหละฮะจึงโบหายพี่น้องขี่นำนางนำสอนถ่ายย่านบัรตกรถรกรถ,กรถมอเตอร์ไซค์นะรถจักรฮะนะ น,นี่ก็เป็นข่าวเจ้าเราว่าเราจะบริกนกินั้งแต่ต้มน้ำใหม่แล้วกันสิเร้าจะเเร้าแล้วกันจะไปอาบหน้าอาบน้าแล้วก็มานอนตะบนี้นอนแล้วก็ตุ๋ยแล้วกินแล้มีแต่นอน,น,นตอนไล่กินเข่าตอนแรงไล่ตอนเอบาระชมกินเห็ดเวียแล้วกันบางที่ก็ลืมไปเลย ลืมาลมากินข่ารือบ่กินมีได้นมกล่องหนึ่งเรียบร้อยป้านั้นตุยเซยพอ่เรื่องอันการส้างบุญส้างกุศลกะพ่อพันบอาว่าปูนขาดได้ร้อย นั่นท่านี้ต้นขาดก็ขาดแลว้ววะและ้วแต่ศรัทธาออกต้นยันยอมเนาะคนเชิดจังแดงทามีกะปัจจุปใจกะสามง่อ เพดขนาดพ่อแม่พี่น้องทุกคนเพจไลายๆกะอยากว่าคลิปนี้เขาก็อยกบบกวขอบุกขอบใจอ้ายสอนเพดบุญญาเดชละกัวบอวซีกาเนาะที่ดีาฝากงเงินมาสมทบทุน สังปัจจุปัจจัยในการสางวัดสังว่าบุดคุณครั้งนี้เฮาออนบ่อาจสีทดแทนได้กะมีแต่ว่าคำอวยพรดีๆจากลูกจากร้านชาวบ้านเฮานั้นแหละแลวกจากยาคู่นะดังวิดีโอที่ส่งห้เนาะเฮากระส่งวิดีโอเฮาถ่ายแล้วเพิ่นอวยพรเฮาก็ส่งหายขอบโมขอบใจลายๆเด้อพอเด้อแล้กก็อ้ายทาง USA เด้ออันนี้กะเพชร แล้วก็วึงก็สิได้ลาไปก่อนเนาะก็เาเรื่องผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยเนาะอันนี้ก็ยังบม่มีประสบการณ์ในการเบอกอยากหาเอื้อยอยากหายไอ,อ,อยหอมูครูทุกคนท้าแลนแนะนำมาใต่กล่องคลิปนี้เลยเดิมขอมมอบใจหลยบ๊ายบายอืมแล้วก็ว่าพืน้นอันค้าตังกล่อล้็พอได้ซื้อหมูครูก็ส่งมาบอกให้ซื้อทอดซื้อทอด ตั้งใส่อันนันตั้งใส่ฟ้าเืินตั้งใส่ตังได้ดีนะแล้วก็มาร่มกับพี่น้องนี่นะเฮากะย่างบ่ได้เงินเนาะเดี๋ยวเก็บเงินอีกบาทหนึ่งแล้วเฮาจะไปซื้อบายบายเดิมตัง้งมีตะตก